อนันตริยกรรม หมายถึง กรรมที่หนักที่สุด ครุกรรม ฝ่ายบาปอกุศล ซึ่งให้ผลทันที มีห้าอย่าง คือ หนึ่ง มาตุฆาต การฆ่ามารดา สอง ปิตุฆาต การฆ่าบิดา สาม อรหันตฆาต การฆ่าพระอรหันต์ สี่ โลหิตตุปบาท การทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงพระโลหิตห่อขึ้นไป เช่น พระเทวทัตได้ทำร้ายพระพุทธองค์ในสมัยพุทธกาล ห้า สังฆเภท ยุยงสงฆ์ให้แตกกัน ทำลายสงฆ์ อนันตริยกรรมสี่ประการแรก คือ มาตุฆาต ปิตุฆาต อรหันตฆาต และโลหิตตุปบาท จัดเป็นสาธารณอนันตริยกรรม คือ อนันตริยกรรมที่ทั่วไปแก่บรรพชิตและคฤหัสถ์ทั้งหลาย ก็หมายความว่า บรรพชิตก็ทำได้ คฤหัสถ์ก็ทำได้ ในส่วนของโทษหนักเบาและลำดับการให้ผลก่อนหลังของอนันตริยกรรม เรียงลำดับจากแรงที่สุดลงไปได้ดังนี้ หนึ่ง สังฆเภทอนันตริยกรรม หนักที่สุด เพราะทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย สอง โลหิตตุปบาทอนันตริยกรรม สำคัญมาก แต่ปัจจุบันทำไม่ได้เพราะพระพุทธองค์ทรงดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว สาม อรหันตฆาตอนันตริยกรรม สำคัญปานกลาง เพราะพระอรหันต์ผู้ซึ่งไม่เบียดเบียนใครเลย และยังเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้าน สี่ มาตุฆาต ปิตุฆาต อนันตริยกรรม สำคัญน้อยกว่าอนันตริยกรรมอื่นๆ เพราะถือว่าอยู่ในเพศฆราวาส โทษแห่งอนันตริยกรรม ด้วยกรรมแห่งอนันตริยกรรมทั้งห้าประการนี้ จัดเป็นกรรมหนัก หรือครุกรรม ผู้ใดทำกรรมอนันตริยกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้นั้นจะได้รับโทษทั้งทางโลกและทางธรรม โทษของทางโลกคือ จะถูกผู้คนประณามสาปแช่ง ไม่คบค้าสมาคมใดๆเลย และยังถูกกฎหมายบ้านเมืองลงโทษอีก โดยเฉพาะมาตุฆาต ปิตุฆาต และอรหันตฆาตเท่านั้น ยกเว้นสังฆเภทและโลหิตตุปบาท ที่กฎหมายไม่สามารถลงโทษได้ ส่วนโทษของทางธรรมคือ จะถูกตราหน้าว่าเป็นคนบาปหนัก บาปหนาที่สุด ฟ้าไม่อาจจะยกโทษให้ได้เลยแม้แต่น้อย พระพุทธศาสนาได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดที่ทำกรรมอนันตริยกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว จะไม่สามารถบวชเข้ามาเป็นภิกษุได้เลย เพราะถือว่าเป็นผู้ต้องปาราชิกสำหรับฆราวาส และจะไม่สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานใดๆเลยตลอดชีวิต ทั้งในชาตินี้ที่ยังมีชีวิตอยู่ และเมื่อตายจากโลกไป ก็จะต้องตกนรกเพียงสถานเดียว ไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ ต่อให้กรรมดีมากมายเพียงใด ก็ไม่อาจหนีพ้นจากนรกไปได้ ผู้ทำอนันตริยกรรมจะต้องตกนรกลงไปขุมนรกที่ลึกที่สุดคือ มหาขุมนรกอเวจี ซึ่งอยู่ชั้นที่แปดของขุมนรกขุมใหญ่ที่มีการลงโทษหนัก โดยไม่มีผ่อนผันหรือหยุดพักแต่ใดๆเลย สัตว์นรกที่ตกขุมนรกนี้ จะได้รับความทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส และเป็นเวลายาวนานที่ไม่อาจจะนับได้เลย หรือเรียกกันว่า กัลป์ แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าผู้ทำอนันตริยกรรมเพียงข้อใดเพียงข้อเดียว มีจิตสำนึกผิดที่ได้กระทำลงไปและได้ทำกรรมดีมากมายขณะยังมีชีวิต เมื่อตายจากโลก บุญกุศลที่ทำไว้จะนำมาหักล้างกับบาปแห่งอนันตริยกรรม ก็จะได้รับการลดโทษด้วยการไม่ไปบังเกิดยังมหาขุมนรกอเวจี แต่จะไปบังเกิดขุมนรกอื่นแทน แต่จะต้องได้รับโทษยาวนานเช่นกัน ตัวอย่างเช่น พระเจ้าอชาตศัตรูได้ปลงพระชนม์พระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระราชบิดา ต่อมาสำนึกผิด และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตลอดชีวิต จนถูกพระราชโอรสลอบปลงพระชนม์ บุญกุศลที่ได้ทำไว้ทำให้พระองค์ไม่ได้ไปบังเกิดมหาขุมนรกอเวจี แต่ให้ไปเกิดขุมนรกที่ชื่อว่า โลหะกุมพีนรก เสวยทุกขเวทนาเป็นเวลา หกหมื่น ปีนรก ส่วนถ้าใครทำอนันตริยกรรมไว้หลายข้อ ก็จะต้องไปบังเกิดมหาขุมนรกอเวจีสถานเดียวอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แม้ทำกรรมดีเท่าใดก็ไม่พ้นจะได้รับการลงโทษเป็นเวลายาวนานหรือหลายกัลป์ แต่บางครั้งอาจได้รับการลดโทษด้วยการลดเวลาลงโทษเหลือเพียงหนึ่งกัลป์ ตัวอย่างเช่น พระเทวทัตทำกรรมหนักไว้สองประการ คือโลหิตตุปบาทและสังฆเภท พระเทวทัตสำนึกผิดจึงให้บรรดาพระลูกศิษย์พาตนไปหาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ที่วัดเชตุวันมหาวิหารเพื่อขอขมา แต่เมื่อไปถึงสระโบกขรณีหน้าวัดเชตวันมหาวิหาร บรรดาพระลูกศิษย์ได้หยุดพักและแวะอาบน้ำชำระร่างกายก่อนเข้าเฝ้า พระเทวทัตต้องการจะอาบน้ำชำระเช่นกัน เมื่อเท้าของท่านสัมผัสกับแผ่นดิน ด้วยบาปกรรมที่หนักมากจนแผ่นดินไม่อาจรองรับไว้ได้ จึงสูบเอาพระเทวทัตลงไปสู่มหาขุมนรกอเวจี ไม่มีใครช่วยได้เลย แต่ก่อนที่จะจมลงธรณี พระเทวทัตได้เหลือแต่เศียรได้มองไปยังวัดเชตวันมหาวิหาร ที่พระพุทธองค์ทรงประทับอยู่ ก็กล่าวสรรเสริญพระพุทธคุณและถวายกระดูกคางเป็นพุทธบูชา และยึดเอาพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งตลอดกาล เมื่อลงสู่มหาขุมนรกอเวจีแล้ว บุญกุศลจากการถวายกระดูกคางก็ทำให้ถูกลดโทษในนรกอเวจี เหลือเพียงหนึ่งกัลป์เท่านั้น ในปัจจุบันมีคนบางกลุ่มบอกว่าควรลดอนันตริยกรรมเหลือเพียงสามข้อเท่านั้น คือ ปิตุฆาต มาตุฆาต และอรหันตฆาต เนื่องจากอนันตริยกรรมอีกสองข้อที่เหลือคือ โลหิตตุปบาทและสังฆเภท โลหิตตุปบาทในปัจจุบันไม่สามารถทำได้ เนื่องจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปนานแล้ว ส่วนสังฆเภทนั้นก็ถูกจัดอยู่ในอาบัติสังฆาทิเสสของพระสงฆ์ เป็นอาบัติหนัก แต่ไม่ถึงปาราชิก สามารถปลงอาบัติได้โดยอาศัยพระสงฆ์ในการปลงอาบัติ จึงไม่จำเป็นที่จะต้องให้อีกสองข้อที่เหลืออยู่ในอนันตริยกรรม